เปิดแล้วที่จีน realme GT 17 Pro Racing Edition สมาร์ทโฟนที่ใช้ชิป Snapdragon 8 Elite ถูกที่สุดในราคาเริ่มต้น 14,400 บาท ล่าสุดทาง realme ประเทศจีนก็ได้เปิดตัว realme GT 17 Pro Racing Edition ที่มาพร้อมจุดเด่นคือใช้ชิป Snapdragon 8 Elite ที่แรงที่สุด แต่มีราคาเริ่มต้นเพียง 3,099 Yuan หรือประมาณ 14,400 บาท เรียกว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้ชิป Snapdragon 8 Elite ที่ถูกที่สุดเลยล่ะครับ โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอ BOE S2 OLED ขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียด 1.5K มีความสว่างสูงสุด 6,000 nit มีค่า refresh rate 120 Hz ใช้ชิป Snapdragon 8 Elite ให้แรมมาแบบ LPDDR4X มีให้เลือก 12 GB กับ 16 GB ส่วนรอมเป็นแบบ UFS 4.0 มีให้เลือก 256 GB กับ 512 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 15 ครอบทับด้วย realme UI 6.0 ให้กล้องหลัง 2 ตัวมีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซนเซอร์ IMX 896 ขนาด1ส่วน 1.56 นิ้ว รูรับแสง f1.8 พร้อมระบบกันสั่นแบบ OIS กล้อง ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล เซนเซอร์ OV 8D10 รูรับแสง f 2.2 ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล มีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP68/69 ให้แบตเตอรี่มาที่ 6,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 120 วัตต์ SuperVOOC สมาร์ทโฟน realme GT 17 Pro Racing Edition มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม 12 กิก รอม 256 กิก มีราคาอยู่ที่ 3,099 Yuan หรือประมาณ 14,400 บาท รุ่นแรม 16 กิก รอม 256 กิก มีราคาอยู่ที่ 3,399 Yuan หรือประมาณ 15,800 บาท รุ่นแรม 12 กิก รอม 512 กิก มีราคาอยู่ที่ 3,699 Yuan หรือประมาณ 17,200 บาท และรุ่นแรม 16 กิก รอม 512 กิก มีราคาอยู่ที่ 3,999 Yuan หรือประมาณ 18,600 บาทครับ